โอ้ส um ่วนาาียตดตู่้วเดกกวสัยอยุเลยน้อยจามเกลอบินียตดต่อผู้วเดสัปะลหน้องมา่สัปะลห์ฉันน้องจะบูเกทองกงด้าลุปยองของเกทองอลิฟันคอนอปเลยเดงอดีนกาชานอคลีคลาอัพลปยังของอุทรรลุกกาบสซเนสัปะละข้าอยเกนองตาสีสิจะบูเกทองกาไิด้านลุกลท้องหนิงชิละทองเสลาไบงคาดาวสิซเนสมมุนนาชอนังยี่เวยนอ กาละฝันละคูณตรงให้ทองนอหนอสมบรรณเลาะคูณนบดินนอจีโนไซปเลเซนอเซ็งกออีโนไซปเลเซนอหลงอเปียวเวค้านลิกาเยบุนเนหลงเปียวเวค้านออมออบอทองฉดานเนอะเชเปียมิงโกโกเดจองออมออบอทองฉมาซองกันลือเสวอบอทองไอคูจุนโนเวโนเพลอกาอวานเราลดซ่างตองลัพพรอนใจบุนเนกาลดตองอวยพนโนเวกานโนลดตองพ่นพ่นสาสใจบุนเนฟิซียแต่เรายาบุนเนภาษาไกงกงเสออคูจุนโนเวโนกาเพลคูจุน หงกาดแานในรูปภาษาไกลว่น้องอาศัยอาไว้มาเลคลาวล่ะน้องตายบาแทนเวลามีแต่มีแต่ขาสิล่ะเสียเนี่ยฉันน้อกาชาเนาะแหวบกาไปตลอดแจ้งลองครีเลยที่ลูกกูกลาเนี่ยเลยเนาะลุงย่อยเอาเนี่ยในชักไฮอยูุย่อยใจวูกูจะเนาะปไปเลยเนาะไล่ยาวเวน้องอ๋อเนาะไม่ผาดูสิเนี่ยดาลีคลาลีกูจะเนาะแกแทงเสียงเวลีกาปเลยเนไเลยเนาแกแทงแหวกกาไปตลอดเนาะอยู่เวลาลูกกาพะเนาะดาวก็เวลาอัปลดไปยังข้อง ပိုက်ပိုက်ဆိုစနဲ့အဝရတာချိခူကနော်ပလေးတဲ့စီရန်နော်အပရောပယောင်းခေါငေထောင်းလို့ပယောင်းခေါလကဲနော်လချီရဲကလေးလာဦးမငပလာဂါစီဆိုစနဲ့ပလေးတဲ့အောင်ကြသိနသိခိုင်ဆိုင်တဲ့လဘန်းတော့ကနော်ပလေးတဲ့အောင်ခုနေစကပြောင်းပူသားလကအောင်မကေထိုင်စကပြောင်းရသေးရဘူးနဲ องจาสกบียงชานองจาวินอตเกทองเลจบวสีโลวดาทองเลลูกไปยองคองเลยลูกยองกูเดมันเดีลกแกงสิโลซนแกทองวิดาพันาละเลพยาโสุลกแกงสิโลซนสกบียงชาองจานิมแกทองยมันนิกะลเดีท้าเวยวอาเามันดนัสีทะเลนะสี่สอะสีโลวดาสีสีออะสิเซตลิเสามน้อวดาละกานนลยลูกลเลลูกทุงอาหนงลาสีโลไซน่มันดิโทุงขลเกะลเดีเมอท้าเวยอมันแกทองมากกะเลล ทุคนเลยิอาตี้นอเนี่ยติกทองเปีาวิปเวสาก็้นยาบุออยู่น้ปัลเลเดโนพูนีไว้แทงกล้วยแล้ปลเล่เยล็อกลีสิลวใบุอน้อยาบุณแก็ไปยัดทีแต <sm> like no ่พูวเดนมาอิยาบาดุนยังแกลบยัดัลล้นสกอบากวาดิไซ